ล้างหน้าให้ยัง สบู่
อาบน้ำยังไงอาบน้ำไง อาบน้ำไง
เทเอาอาบน้ำ
อาบน้ำไง เร็ว
อาบน้ำยังไงลูกอาบน้ำดิ
อาบน้ำให้ดูหน่อยเร็ว
นี่ตักน้ำอาบเร็ว
ตักน้ำอาบเร็ว
ไปตักน้ำอาบ ตักน้ำเออตักน้ำอาบเลย
อาบน้ำสิลูกอาบน้ำ
ตักน้ำก่อนตักน้ำอาบก่อนเร็ว อ้วน ยิ้มหวาน <laughs> ป้าป้า เรียกป้าป้าดิ
ป๊าป๊า
อาบน้ำ เล่นน้ำบอกดิ ป้าป้า อ้วน ป้าป้า เว้ย น้องพรีม พูดป้าป้าก่อน